วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีเป่าลูกโป่งบับเบิ้ล อันนี้คือ bubble นะคะ ขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว แต่เดี๋ยวพอเป่ามาแล้วปุ๊บมันจะใหญ่เลย ใหญ่แบบไม่มีขอบเลยนะ วิธีการคือ เราจะแกะปลายตรงนี้ออกก่อน มันติดกันแบบนี้แกะแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาปลายเนี้ยสวม สวมตรงนี้ สวมหัวจ่ายตรงนี้ จากนั้นเราก็จับให้แน่นๆ อย่างนี้เลย แล้วเราก็ค่อยๆเป่านะคะ เวลาเป่าตั้งขึ้นให้มันตรงๆนะคะ ตั้งตรงๆอย่างนี้นะ วันนี้ วิธีทำพู่ก็คือกางออกมา กางแบบนี้นะคะ แล้วก็หาที่แบนๆวางหน่อย พับเข้า แล้วพับอีกด้านหนึ่งเข้า แล้วก็ เอามือกรีดมาหน่อยเพราะตรงนี้มันติดกันอยู่ กรีดนิดนึง ตรงนี้เราเหลือให้มีรูนะคะ แล้วก็ใช้สกอตเทปติด สกอตเทปติดอย่างนี้ ประมาณนี้พอ จากนั้นเราก็เอาริบบิ้นของเราร้อยเข้าไป แค่นี้ แล้วเราก็มัดเลยค่ะ ดึงปุ๊บ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อย จากนั้นเราก็ผูก ผูกผูกโบ ลูกค้าสั่งสีนี้นะคะ คุมโทนมากๆ นี้ แล้วก็มาผูกเข้ากับตรงนี้เลย แต่งให้มันสวยๆหน่อยนะคะ แล้วค่อยดึงให้แน่นๆ โอเค แค่นี้ก็สวยงาม จากนั้นเราก็ ติดข้อความลงบนลูกโป่งได้เลย แล้วเราก็จะแปะสติกเกอร์นะคะ ลอกก็เหมือนเดิมเลย ดีกว่า เราเล็งด้านที่เราต้องการ และลงกึ่งกลางเหมือนเดิมค่ะ ไม่ค่อยสว่าง ติดบรรทัดต่อไป บรรทัดต่อไปนะคะ เล็งเหมือนเดิม กลางแล้วยิงเลย โอเค โพะ เรียบร้อย ลูกโป่งบับเบิ้ลติดข้อความของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ง่ายไหมคะ เอาไปใช้กันได้เลยนะคะ วิธีนี้ สวยด้วย